ค่ะมี FC มาไหว้ขอพรนะคะ มา กับป้าคำใสนะคะป้าคำใส
นะคะ ทีมาไหว้ขอพรแล้วก็ยัง
ค่ะดูนะคะป้าคำใสก็พาไปนะคะ
ก็เป็น
คงจะมาจากไกลเนาะค่ะป้าใสก็ค่ะ
นำนะคะนำไปทำนะคะนำ
พาทำนะคะ
ทำ นี่ค่ะ
เพราะว่าป้าคำใสเคยทำประจำนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ ป้าท้ายบ้านนะคะ แม่บุญถินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าท้ายบ้านนะคะแอดออนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะมี FC นะคะ มาไหว้ขอพรอีกแล้วนะคะคลิปนี้อยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ มาดูนะคะ มาไหว้ขอพรอีกแล้วนะคะ มาทุกวันเลยนะคะ องค์ปู่ปาริจิตของเรานะคะ มาจากไหนก็จะมาไหว้ขอพรนะคะ ขอให้พรนั้นนะคะ ขออะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ มาไหว้ขอพรกันอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ ป้าคำใสนำทีมนะคะ
นะคะ
มาแล้วมาแล้วค่ะ มาจากที่ไหนเนาะเดี๋ยวก็จะไปถามป้าคำใสนะคะ
FC เจ้า
ว่ามาจากที่ไหน
ไหนนาะทีนี้แล้วเข้าไปถาม นี่นะ สวัสดีนะคะ คุณยายกับวินเดียนสตอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะจ้านี่เขาขอบคุณนะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะ
เราก็ไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะมีคนเต็มหรือเปล่าหรือยังไงเนาะ
ค่ะ FC นะคะ
ไม่ได้เข้าไปข้างในเด้ออยู่กับ
ค่ะเห็นไหมคะ
ป้าถินอยู่กับ
ค่ะอยู่
พี่ถินอยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะอยู่ดู
ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปถามนะคะว่ามาจากที่ไหนขอบคุณนะคะพี่เมง และแอดมินนะคะ ที่ใจดีมีน้ำใจมาช่วยแม่ถิ่นนะคะป้าท้ายบ้านสวัสดีค่ะ แอดออนนะคะ กำลังจุดธูปนะคะ กำลังจะไหว้ขอพรนะคะ ก็องค์ปู่ของเราก็ค่ะ ขออะไรก็ได้นะคะก็เลยมีคนมาขอเยอะค่ะ อ๋อคุณพันนีนะคะ กดไลค์ให้ คนที่31ค่ะแม่ถินอ๋อขอบคุณค่ะคุณพันนีนะคะมากดไลค์ให้แม่ถินแล้ว คุณเมงนะคะ ไปเอาบัญชี9วัด ค่ะเดี๋ยวก็จะเข้าไป <laughs> ค่ะวันนี้แหละค่ะวันที่ 13นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวก็จะไปเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปเอาบัญชี9วัดค่ะคุณเมงแสนบุตรนะ กำลังไหว้ขอพรนะคะ FC นะคะลุงป้าน่ารักมากๆเลยนะคะมาได้
เสียงอะไรเนาะ จะตกใจ
ทุกวันนะคะมาไหว้ขอพรนะคะ กับองค์ปู่ปาริจิตนะคะแต่ก็ ไหว้ที่นี่เยอะกว่าโดมเจ้าแม่โสระพีโสระดานะคะใครก็มากราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะ บางทีก็ไปทั้งสองที่นะคะแต่บางทีก็กราบไหว้ที่นี่แล้วก็กลับบ้านนะคะ มีหลายช่องอยู่ครับในบ้านลุงอ๋อค่ะเดี๋ยวก็จะเข้าไปนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อน เพิ่งมานะคะเพิ่งเสร็จงานค่ะ
นี่นะคะ FC มาขอพรองค์พ่อปู่นะคะนี่ค่ะ มาจากไหนก็ไม่รู้เนอะ
ยังไม่ได้ถามเลยเดี๋ยวก็จะถามป้าคำใสว่ามาจากไหน
เดี๋ยวเราค่อยไปถามเนาะ เดี๋ยวค่อยไปสอบถาม ว่ามาจากไหน นะคะลองชิมไอ้ นี่ก่อน
อยู่ในบ้านมีหลายช่องนะลุงค่ะอยู่บ้านลุงนะคะเดี๋ยวก็จะไปนะคะไปดู
เอา
<laughs>
สวัสดีนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะทั้งสี่ท่าน
ค่ะแอดออนค่ะ
อีกช่องหนึ่งก็ห้าท่านโอ้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับหัวใจ นะคะ สติกเกอร์รูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจบวกบวกบวกนะคะ
กินหรือยังอ่ะ
กินแล้ว
กินแล้วนะ สวัสดีนะคะ
<laughs> ค่ะกำลังไหว้ขอพรนะคะตรงนี้กำลังขอพรนะคะ
สวัสดีนะคะ FC ที่รักมากินข้าวมา กินข้าวเด้อเนี่ย ข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสพลนะคะ มาแม่ไปไหนมา
เอาตองมาลูก
เอาที่ไหน
เอาที่นู่นบ้าน
เป็นตะกินบ่ต่ำบ่ลงโกงเก่ง
ย่าสิ กินอะไรนั่นน่ะ
<laughs> ต่ำเนาะไหมเหมาะบ่คือว่าเจ้าเนี้ย
นี่ปลาเค็มก็มีแล้วนี่อยู่นี่
เอาบ่
ทอดมาแล้วกินนี่
ค่อยกินอิ่มแล้ว
สวัสดีนะคะขอบคุณนะ
ค่อยไปเอาตองมา จะไปทำบาสี
บ่มีปลาแดก
คืนนี้จะเย็บ
นี่นะคะ
นัวก็
บาส
FC จากทางไกลก็
เลยบ่ได้ใส่
ี
มันก็เลยบ่แซ่บมันบ่มีปลาแดกนัวใส่
มา เริ่มทยอยมาอยู่ทุกวันทุกวันนะคะ
ค่ะมาทุกวันนะคะมาไหว้ขอพรนะคะที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
แต่ละวันก็ มีมาอยู่เรื่อยนะคะมา
บางทีก็ไปที่โรงเจ้าแม่โสระพีโสระดาด้วยนะคะแต่
กราบขอพรจากองค์พ่อปู่เนาะ
บางคนก็มาไหว้ที่นี่แล้วก็ค่ะ คงจะศรัทธาองค์ปู่นะคะ อยู่ด้วยกัน5ท่านนะคะ ตอนนี้
FC ก็มาขอพรนะคะ วันนี้ FC ก็มาเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
วันนี้ FC มาเยอะมาก
มาเยอะแล้วก็มาทำบุญค่ะบางทีก็เข้าไปร่วมบุญทำบุญกฐิน
มาร่วมบุญกฐินเนาะอ้าวนั่นใครอีกอะ
คงจะได้บุญได้กุศลกันเยอะค่ะมาทุกที่นะคะ
ก็
ใครก็มาใครก็มานะคะทยอยมา
ได้ทยอยมา ร่วมบุญกฐินกับ ลุงพลนะเนาะ
กินข้าวกินข้าว กินข้าวมกหน่อไม้
มา
อ้าว มาแล้วมาแล้วค่ะมีรถ FC มาอีกแล้วนะคะ
นั่นก็มาอีกแล้ว
ไม่รู้มาจากไหนนะคะ โอ
ก็มาอี้กนะคะนี่ใครเนาะนะ
แต่ง ใส่ชุดขาวด้วย ใส่ชุดขาวมาอีกแล้วนะคะรถสีดำ
เปิดร้านขายของก็จะจริง
มาแล้วมาแล้วค่ะ FC นะคะมาอีกรอบแล้วนะคะ
FC
มี
อีกคนนั้นก็มาแล้วนะคะฝั่งโน้นใส่ชุดขาวมานะคะ
ใส่ชุดขาวด้วยนะคะในฝั่งโน้นนะคะ
มาขอพรจากองค์ปู่นะคะ
โอ้ มาไม่ขาดสายเลยนะคะวันนี้มาเยอะ
เริ่มทยอยมานะคะสายบุญสาย
ค่ะอ๋อนั่นค่ะ
นะคะ
กางเกงสีขาวนะคะ
ใส่กางเกงขาวชุดขาวมาสายมาจาก ที่อื่นนะคะ
อ๋อมาจากที่อื่นเนาะค่ะมาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ